สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รหัสวิชาวแหวน16101 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะคะ ในเรื่องกระบวนการเกิดหินและวัฏจักรหินตอนที่ 4 นะคะสำหรับกิจกรรมที่จะทำในวันนี้นะคะ ก็คือกระบวนการเกิดหินและวัฏจักรหินเป็นอย่างไรนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็เพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบายลักษณะทางกายภาพของหินอัคนี หินตะกอนและก็หินแปรได้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะ ก็คือชุดตัวอย่างหิน 3 ประเภท ได้แก่หินอัคนี หินตะกอนและหินแปร หินอัคนีก็เช่น หินแกรนิต หินไดออไรต์ หินพัมมิส หินบะซอ หินตะกอนก็เช่น หินกรวดมน หินทราย หินดินดาน หินปูน หินแปรก็เช่น หินไนท์ หินควอตไซต์ หินชนวน และก็หินอ่อนนะคะ และก็แว่นขยายค่ะ ทีนี้ในวันนี้นะคะเราจะมาดูว่าหินอัคนี หินตะกอน แล้วก็หินแปรนะคะ มีลักษณะใดบ้างที่เหมือนกัน และมีลักษณะใดบ้างที่แตกต่างกันนะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ลักษณะที่เหมือนกันนะคะ บางอย่างที่เหมือนกันนะคะของหินอัคนีนะคะ หินตะกอนแล้วก็หินแปรนะคะ ก็จะเห็นว่า ทั้งหินตะกอนหินอัคนี แล้วก็หินแปรนะคะ บางก้อนก็มีเนื้อหยาบนะคะ บางก้อนก็มีเนื้อละเอียดนะคะ ส่วนลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกันนะคะ ของหินทั้ง 3 ชนิดนะคะ จะเห็นว่าถ้าหินอัคนีนะคะ บางก้อนมีวัสดุแข็งสีต่างๆ รวมตัวกันนะคะ หินตะกอนบางก้อนมีเม็ดตะกอนอยู่รวมกันนะคะ หินแปรนะคะ บางก้อนมีวัสดุแข็งขนาดต่างๆ อยู่รวมตัวกันนะคะ หินอัคนีบางก้อนมีรูพุนค่ะ หินตะกอนบางก้อนมีเศษหินปนนะคะ แล้วก็หินแปรบางก้อนมีวัสดุแข็งเรียงตัวขนานกันเป็นแถบสีค่ะ หินอัคนีบางก้อนมีเนื้อแก้วค่ะ หินตะกอนบางก้อนมีเนื้อหินเป็นชั้นๆ และหินแปรบางก้อนก็สามารถกระเทาะเป็นแผ่นได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน แล้วก็ลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกันนะคะ ในเรื่องกระบวนการเกิดหิน และก็วัฏจักรของหินนะคะ นักเรียนสามารถนำไปบันทึกลงในใบงานได้เลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเรื่องกระบวนการเกิดหินและวัฏจักรหินไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับลักษณะที่เหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันนะคะ จากการที่เราได้สำรวจศึกษาค้นคว้านะคะ คุณครูก็สรุปไว้เพียงเท่านี้ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ